เยาควรขหนึ่งครับผู้ตัดสินที่4ครับพลากรหาสุขครับและก็ ผู้ควบคุมการแข่งขัน สุวิทย์โดน โตสวนกลับมาครับยิงไกลลูกนี้ว่ายังไงครับโอ้ย โอกาสทักทายครั้งแรกครับที่ถือว่าทำได้สวยครับจังหวะนี้ครับโอ้ยถ้าตรงกรอบเนี่ยไม่แน่ครับทางด้านของการยิงไกลของสมยศพงษ์สุวรรณครับว่าต้องจับเบาหรือแรงครับลูกนี้ยกเข้าไปครับโอ้ย พงษ์ชัยโพ พิทักษ์พงษ์ชัยโพยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับบอลฉลับ ให้กับกิตติภูมิบุญสูงกิตติภูมิว่ายังไงครับลูกนี้โอ้ย เทคตัวโหม่งครับทางด้านของตอกีนะครับยูไนเต็ดครับอุบลคุณพัฒน์เอฟซีเปิดตัดเข้าใน เคลียร์บอลออกมาครับเมืองเลยยูไนเต็ด ตอกียิงลูกนี้ครับโอ้ยยังคง ตะคุบบอล
ผู้ตัดสินที่สี่
เปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับ
1 นาที
แรกครับการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก เล่นนะครับ ออสการ์พลาเป้ครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นมา เอาครับเมืองเลยยูไนเต็ดยิงด้วยซ้าย ครับดูต่อครับโอ้ครับมาที่เมืองเลยยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับและก็เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านของทีมเยือน เมืองเลยยูไนเต็ดครับจากการ หลุดเดี่ยวมาครับจังหวะนี้ครับโดยผู้เล่นหมายเลข91พีรพัฒน์กันทาครับ ปั่นด้วยขวา ยกไปจังหวะนี้ครับโอ้ยจะยัดไปที่เสาแรกครับ ยังไวครับทางด้านของ ราชนศักดิ์ครับ ผู้รักษาประตูของเมืองเลยครับ ชัยโพ เปิดด้วยซ้ายตัดเข้าใน เอายังไงยิงด้วยขวาจังหวะนี้ครับโอ้ย การยิงของ ทวีคูณทองอ่อนครับจังหวะนี้ครับ เมืองเลยพลาดแล้วครับทวีคูณทองอ่อนได้ยิงด้วยขวาครับ บอล เอาครับสมยศจังหวะนี้ยิงแล้วก็โอ้ย ปัดสุดปลายมือครับทางด้านของผู้รักษาประตูเมืองเลยยูไนเต็ดครับ ราชนศักดิ์บัวรพาครับ
เปลี่ยนผู้เล่นครับ หมายเลข36ออก และส่งผู้เล่น
โอ้ย ไหนกรอบหน้ากรอบเขตโทษจังหวะนี้ว่ายังไง เอาครับ เมืองเลยยูไนเต็ด13ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้ครับโอ้โห ว่ายังไงครับลูกนี้ครับโอ้โห เป็นประตูครับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับจังหวะนี้ครับ เนี่ยนะครับออกมาตัดบอลลำบากพลาดแล้วครับเป็นทางด้านของ เจ้าบูมนัชชัยฝักต้านะครับ ตัวสำรองเพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปครับหมายเลข14ครับยิงประตูที่1ตามตีเสมอให้กับอุบลคุณวัฒน์เอฟซีสมศิลป์ครับ สุริยวงศ์รามศรีนะครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก ไทยลีก3โซนภาคตะวันเฉียงเหนือนัด แรกของฤดูกาลครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราช
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหน พวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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  ไอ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  นักรบเซ